ครับวันนี้พี่โอม นะฮะ กระนมสองถุง นะฮะ เดินเข้ามาข้างใน นะฮะ กั้งอยู่ไหมคะ
อ่านักก้าไม่อยู่ค่ะ
กั้ง กั้งไปไหนคะ
อ่าไปนาค่ะ
ไปไหนไปนา
ค่ะ
ไปนาเหรอคะ
ค่ะ
พอดีจะเอานมมาให้กั้งเขาเนี่ย
อ๋อคิดเงินไหมอะคะ
ฮะ
คิดเงินไหมคะ
ไม่คิดค่ะ
อ๋อค่ะ
ฝากไว้ได้นะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ฝากไปเลยนะคะเพราะว่า
ค่ะ
บอกว่าบอก บอกบอกพี่โอมพี่โอมนะคารวะปีใหม่
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นพยาน <laughs> โอเคโอเคพอดีกั้งเขาไม่อยู่กั้งไปนาเหรอ
ค่ะไปนาค่ะ
ไปนาไปทำอะไรนา
ไปช่วยแม่ขุดดินค่ะ
ช่วยแม่ขุดดินโอ้พอดีกั้งเขาไม่อยู่วันนี้นะก็เลยเอานมมาคารวะสักสองถุง น้ำใจให้กัน นะ โอเคโอเคขอบคุณครับ